ซึ่งทางจังหวัดภูเก็ตนะคะอย่างที่คุณวรวรรณได้กล่าวไปนะคะว่าจะมีการผลักดันในเรื่องของ
ค่ะ
รถไฟฟ้ารางเบานะคะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะได้เร่งแก้ปัญหาจราจรนะคะผลักดันโครงการขนส่งมวลชนรถไฟฟ้ารางเบาระยะที่2รวมถึงปัญหาน้ำเสียและความปลอดภัยนักท่องเที่ยวค่ะ จากที่รัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาจังหวัดภูเก็ตได้เสนอขอรับการสนับสนุนใน 6 ประเด็นหลักคือด้านการจัดการการจราจรการจัดการน้ำการจัดการขยะการจัดการภัยพิบัติความปลอดภัยนักท่องเที่ยวและการรักษาสุขภาพส่วนแผนการแก้ไขปัญหาการจราจรของจังหวัดภูเก็ตที่กำลังดำเนินโครงการสำคัญนะคะอย่างโครงการก่อสร้างอุโมงค์กระทู้ป่าตองของการทางพิเศษโครงการทางพิเศษเมืองใหม่เกาะแก้วกระทู้และโครงการขยายช่องจราจรนอกจากนี้ค่ะจังหวัดยังมีโครงการแก้ไขปัญหาจราจรเพิ่มเติมเช่นการพัฒนาถนน3ตระกูลก็คือตระกูลเอกวานิชกุลวานิชและศักดิ์ศรีทวีความยาวประมาณ6กิโลเมตรและปรับปรุงถนนสายรองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น18สายทางโครงการปรับปรุงถนนสายทางทางหลวง 4025 ภูเก็ต 3030 ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลางค่ะ
ทางนี้ค่ะก็จะมีแผนในการติดตั้งระบบไฟจราจรอัจฉริยะนะคะครอบคลุม 85 แยกทั่วภูเก็ตเลยค่ะแล้วก็เร่งผลักดันโครงการขนส่งมวลชนรถไฟฟ้ารางเบาในระยะที่ 2 เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรอย่างยั่งยืนส่วนการบริหารจัดการน้ำแล้วก็น้ำเสียผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็บอกนะคะว่าปัจจุบันสามารถที่จะบำบัดน้ำเสียได้ 85,862 ลูกบาศก์เมตรต่อวันแต่ยังไม่ครอบคลุมในพื้นที่ทั้งหมดจึงได้มีการร่วมมือกันกับ China Water Environment Group ศึกษาถึงความเหมาะสมแล้วก็ออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียเพิ่มเติมใน 10 แห่งของพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในการรองรับการเติบโตของเมืองแล้วก็การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่จะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเมืองท่องเที่ยวระดับโลกและยังคงเดินหน้าในการพัฒนาโครงการพื้นฐานและสาธารณูปโภคพร้อมทั้งยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยมีการคาดหวังนะคะว่าโครงการต่างๆจะช่วยให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองที่น่าอยู่พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยือนให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ